สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำดอกคุณนายตื่นสายจากหลอดกันนะคะ อุปกรณ์มีหลอดชาไข่มุกค่ะ หลอดกาแฟ กรรไกร ลวด เทปใส กาวสองหน้า ที่พันก้านดอกนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ นำหลอดชาไข่มุกมานะคะ แปะเทปกาวสองหน้าค่ะ ตัดค่ะ แล้วเราก็จะมาซอยหลอดกันนะคะ ใส่ลวดเข้าไปเพื่อกันไม่ให้หลอดขาดนะคะ เวลาซอยนะคะ ก็ซอยไปเรื่อยๆจนสุดหลอดเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วก็นำลวดออกมานะคะ ก็ทำให้หลอดมันไม่ติดกันนะคะ เราจะมาทำดอกกันแล้วนะคะ นำลวดมาทำให้ด้านปลายนี่เป็นแบบนี้นะคะ ก็นำเทปใสออกค่ะ ม้วนไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดหลอดเลยนะคะ ค่อยๆม้วนค่ะ หมดแล้วค่ะ แปะเทปใสนะคะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นำกาวสองหน้านะคะ มาพันรอบดอกนะคะ ด้านล่าง พันพาราเทปค่ะ ลวดนี่ความยาวตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ ต่อไปเรามาเริ่มทำใบกันเลยนะคะ นำหลอดกาแฟนะคะ มาตัดออกค่ะ วัดความยาวโดยประมาณตามที่ต้องการนะนะคะ ตัด ตัดหมดหลอดเลยค่ะ ตัดไปเราต้องการแค่หกใบประมาณหกใบนะคะ ก็หนึ่งหลอดนี่หนึ่งท่อนนี่ก็จะได้สองใบ นำหลอดมาตัดครึ่งนะคะ แบบนี้ ตัดแบบนี้ ก็ตัดครึ่งอีกของหลอด แบ่งเป็นสี่ สี่ใบ สี่เส้นนะคะ ตัดให้แหลมๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูชัดๆอีกทีนะคะ ตัดครึ่ง แบ่งเป็นสี่ส่วน ทำปลายใบให้แหลมๆแล้วก็ทำให้หลอดมันงอๆนะคะ เป็นสมจริงอะค่ะ จะได้ใบเป็นแบบนี้นะคะ นี่เรามาเริ่มใส่ใบกันเลยนะคะ ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยค่ะ ต้องการใบกี่อันก็นะคะ แล้วก็นำใบที่ได้มาใส่ไว้ด้านนี้ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ตามให้แน่นๆนะนะคะ ก็แปะเทปใสนะคะ แล้วก็นำใบทำต่อๆไปเลยค่ะ ทำไปจนยาวความยาวพอประมาณตามที่ต้องการเลยนะคะ แปะเทปใสค่ะ นี่ใช้จะใช้สี่ใบประมาณสี่ใบนะคะ หกใบนะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ แปะเทปใสค่ะ ใบสุดท้ายแล้วนะคะ ใบสุดท้ายแล้วนะคะ เห็นไหมคะ จะออกมาเป็นดอกคุณนายตื่นสายสมบูรณ์แล้วค่ะ เพื่อนๆก็จัดใส่แจกันได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีนะคะ